เรื่อง Smile นะครับเป็นหนังสยองขวัญเรื่องล่าสุดที่พี่เคย reaction ตัวอย่างของมันไปเมื่อสักพักนึงแล้วนะความรู้สึกแรกที่พี่เห็นก็คือไอ้เหี้ยมันดูน่าเบื่ออยู่นะมันดูเป็นหนังตุ้งแช่ธรรมดาอะไรแบบเล่นๆกับเรื่องของการยิ้มแม่งทำให้กูนึกไปถึง Truth or Dare
You die.
ผิดคาดพอสมควรนะหลังจากที่ไปดูมาแล้วคือพี่มองว่านี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นมาตรฐานที่ดีของหนังสยองขวัญคือมันเป็นหนังที่เล่าได้ค่อนข้างดีนะฮะเล่าในที่นี้หมายถึงมันเล่าซีนความกดดันซีนที่แบบว่าผีจะออกมาไหมหรือจะไม่ออกมาหรือจะอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ที่ตัวละครอาจจะเดินอยู่ในห้องครัวไปเปิดตู้เย็นเอานมมารินแล้วก็เฮ้ยมีเสียงอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยมีตัวอะไรหรือเปล่าวะเฮ้ยโทรศัพท์โทรเข้ามานะเฮ้ยอะไรพวกเนี้ยนั่นคือซีนของความกดดันซึ่งหนังเรื่องนี้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นประมาณนั้น ไอตัวเนื้อเรื่องจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกนะครับแต่ว่าไอตัวความกดดันพวกนี้เขาเล่าได้โอเคมันเป็นหนังที่ค่อนข้างเงียบพอไม่แบบเอาดนตรีมาปูตลอดเวลาเพื่อที่จะให้มึงแบบพอเงียบปุ๊บแล้วผีจะออกมันไม่ใช่อย่างนั้นคือบางทีหนังแบบนี้เนี่ยบางทีมันก็ปล่อยเงียบบ้างมันก็อะไรบ้างเนื้อไม่แล้วก็เล่นกับเขาเรียกว่านี่แหละเล่นกับความ anxiety ของคนดูคือเล่นกับความแบบ paranoid คนดูแม่งหวาดระแวงมึงจะออกมาตอนไหนวะมันทำได้ดีคือถ้าเกิดให้เทียบง่ายๆเนี่ยมันคือหนังแบบหนังเหมือนพวกเดวิดเอฟแซนเบิร์กพวก Lights Out พวก Insidious พวกเอ่อ Conjuring อะไรพวกนั้นอ่ะมันเป็นหนังที่เล่าสไตล์นั้นมันแบบเน้นในเรื่องของการที่จะทำให้คนดูรู้สึกบันเทิง story เดี๋ยวค่อยมาคุยกันแป๊บหนึ่งนะฮะพี่ขอพูด part นี้ก่อนนี่คือหนังที่สามารถพูดได้เต็มปากพูดได้ง่ายด้วยว่ามันคือหนังสวนสนุกอ่ะเป็นหนังที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆเลยนะฮะหลายคนจะเอาไปเทียบกับพวก Hereditary โหน้องสำหรับพี่ Hereditary มันมันมากกว่านั้นอ่ะมันมากกว่าแค่หนังผีอ่ะสำหรับพี่ไอ้พวกแบบ Get Out Hereditary หรือว่าพวกแบบ The Witch หรือว่าพวก It Follow อะไรพวกนั้นอ่ะสำหรับพี่มันคือ Modern Day Classic นะครับมันเป็นหนัง Modern Day Classic ที่ขึ้นหิ้งไปแล้วแล้วหนังพวกนั้นเนี่ยมันทำหลายอย่างมากกว่าที่มันจะเป็นเรื่องแบบนั้นมันทั้งงาน production ทั้ง feel ของภาพทั้ง mood tone ของเรื่องทั้งวิธีเล่าเรื่องทั้ง story ของเรื่องมันทำหลายอย่างมากที่จะให้เป็นแบบนั้นน่ะเรื่องนี้กิมมิคของมันก็คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายนะถ้าเกิดเราไปเห็นคนที่ฆ่าตัวตายแล้วเราจะมีความรู้สึกเหมือนเราหลอนไปหรืออะไรอย่างนั้นนะฮะอ่าแล้วก็มันก็เล่าอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีกิมมิคตรงที่ทุกตัวละครที่มันก่อนที่มันจะฆ่าตัวตายมันยิ้ม แต่ละช็อตทุกครั้งที่มันตัดไปที่ตัวละครยิ้มมันก็หลอนดีนะฮะประเด็นของ story ของเรื่องนี้คือมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการที่นางเอกเป็นจิตแพทย์นะครับแล้วประสบเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็คือคำสาปนะฮะได้รับคำสาปมาแล้วเราจะต้องถอนคำสาปด้วยการที่จะต้องไปฆ่าใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะคำสาปออกมาอะไรเงี้ยถ้าเกิดให้ตีความแบบเอาเอาเนื้อของมันมาจริงๆนะจริงๆมันก็เกี่ยวกับ เรื่องของ mental health ที่ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะต้องมีปัญหาทางด้านสุขภาพทางด้านจิตอะไรพวกเนี้ยแล้วมันไป ประสบกับผู้คนในครอบครัวที่ไม่เคยมีใครอยู่ข้างมัน พอไปคุยกับพี่สาว พอไปคุยกับผัว ไปคุยกับแฟนอะไรเงี้ย ทั้งที่เออจะแต่งงานกันแล้ว แต่ก็หลายคนก็มักจะแบบว่าไม่ค่อยเชื่อมัน ไม่ไม่ยอมรับมันไม่ค่อยเชื่อเลย มันเลยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะไม่มีใครเห็นใจมันอ่ะ พี่มองว่านี่แหละก็เป็นวิธีเล่าของหนังเรื่องนี้ที่มันพยายามจะพูดในเรื่องของ mental health อะนะ แต่ทีนี้เนี่ยเอาจริงๆเลยไอตัวเนื้อเรื่องอะไรพวกเนี้ยเราก็มักจะเห็นอะไรกันมาเยอะแล้วไอตัว story ไอตัวพล็อตของมันอะเราจะเห็นอะไรแบบนี้มาเยอะแล้วไอไอการที่แบบว่าเอ้ยเราจะต้องถอนคำสาปเหี้ยอะไรสักอย่างด้วยการที่จะเอ่อเอ่อฆ่าใครสักคนแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าการที่แบบว่าเราไปเจอญาติของเราแล้วเขาไม่เคยสนับสนุนเราหรืออะไรแบบเนี้ยพี่ว่าเราเรามักจะเห็นอะไรอย่างงี้กันแล้วเยอะแล้วยิ่งเป็นหนังไทยเราจะยิ่งรู้แบบ มันเหมือนกับประมาณว่าเอ้ยมึงไม่เชื่อกูว่าว่าผีหลอกกูอ่ะมึงไม่เชื่อกูหรอว่ากูเห็นสิ่งแบบนี้อ่ะแล้วทำไมอ่ะทำไมมึงถึงไม่เคยอยู่ข้างกูเลยทำไมมึงถึงไม่เคยช่วยกูเลยนะพี่มองว่าน้องหลายคนอาจจะ relate กับสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างเอ่ออย่างพูดง่ายๆอย่างคนที่เขาเป็นโรคแบบว่าโรคซึมเศร้า แล้วเขาไม่เคยมีคนมาแบบคอยอยู่ข้างๆเลยเขาไม่เอ่อไม่มีคนเข้าใจนึกออกปะมันก็เลยจะเกิดเป็นเหตุการณ์ประมาณเนี้ยที่แบบตัวละครทั้งเรื่องไม่เข้าใจแล้วมันจะมีตัวละครตัวเดียวที่เข้าใจก็คือแฟนเก่าในเรื่องที่มันก็พยายามจะเหมือนจะช่วยอะไรบางอย่างกูเข้าใจทุกอย่างใน story พวกนี้มันมันโอเค มันไม่ได้แบบสุดยอดอะไรงั้น แต่พี่แค่มองว่าไอ้เหี้ยตัว story beat ของมันเนี่ย มันไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะนึกออกปะแล้วเอาจริงนี่คือหนังที่มันไม่ใช่ character piece มันไม่ใช่แบบ character driven อะไรขนาดนั้น มันเป็นหนังที่ผ่านไปกับพล็อตด้วยซ้ำไป เขาเรียกว่าเล่นกับความน่ากลัวซะมากกว่าด้วยซ้ำไป ให้พูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือรถไฟเหาะที่สนุกสนุกอันนึงอ่ะ มันเป็นรถไฟเหาะที่มึงดีไซน์รางได้สนุกดีอ่ะ พี่มองว่ามันก็โอเคแล้วสำหรับการเป็นหนังแบบนี้นะ ถ้าพูดถึงซีนหลอนๆมันก็จะมีหลายซีนที่พี่ชอบนะฮะ อย่างเช่นซีนที่มันพยายามจะนอนแล้วมันก็อยู่ดีได้ยินเสียงแม่นี่เรียกมาจากประตูมืดๆอะไรเงี้ยมันก็หลอนดีนะครับ แล้วมันก็ตบท้ายด้วยการที่เออไม่ไม่ jump scare แต่เวลาพอมันใช้ jump scare ปุ๊บพี่ว่ามันก็ใช้ดีเหมือนกันอย่างเช่นตอนที่มันอยู่ในห้องครัวนะฮะแล้วมันก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์อ่าแล้วอยู่ดีๆในโทรศัพท์ก็บอกว่ามึงลองหันมาหันหลังมาหากูสิอะไรงี้ แล้วมันก็ค่อยๆหันมาเออมันคือมันเล่นกับบรรยากาศได้ดีถูกไหมนี่คือเรื่องของการวิธีนำเสนอในเรื่องของการถ่ายภาพ การสร้างบรรยากาศ การบิวอัพการอะไรพวกนี้ มันเป็นหนังที่เราดูตัวละครแบบทำแอคชั่นอะไรพวกเนี้ยประมาณ ห้า นาทีนึกออกปะมันเป็นอะไรแบบนั้น คือถ้าน้องไปเทียบกับ Hereditary อะไรพวกนั้นมันไม่ได้ หรือว่า Get Out อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่มีซีนแบบนี้ น้องจะไม่ได้เห็นซีนแบบตัวละครอีแม่ใน Hereditary แบบว่าเดินมาเปิดประตูเพื่อที่จะหาหนมแดกตอนกลางคืน แล้วก็แบบว่า มีผีออกมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรงั้นอ่าแล้วก็อีกซีนหนึ่งที่พี่แบบว่ารอลุ้นอยู่เมื่อไหร่มันจะออกมาก็คือซีนที่แบบว่าไอไอหัวห้อยออกมาเราเห็นใน trailer แล้วพี่ก็เฮ้ยกูลุ้นอยู่เมื่อไหร่จะมาว่าด้วยความที่นางเอกแม่งขับรถหลายครั้งมากนะแล้วกูก็รอลุ้นประมาณตอนไหนว่าตอนไหนว่าอะไรงี้แล้วตอนที่มันมาเนี่ยมันก็เล่าได้ดีอยู่นะตอนที่มันจะมีตัวอ่าตัวอีพี่สาวเดินออกมาช้าๆเราก็จะเห็นอยู่คือหนังเรื่องนี้เล่นกับอ่าเขาเรียกว่า depth ของกล้องได้พอสมควรคือความลึกอ่ามันจะเป็นหนังที่ใช้วิธีการถ่ายทำแบบว่าเบลอหลังเยอะมากๆแล้วคนดูจะมีความแบบใจจดใจจ่ออยู่ตลอดเวลาด้วยความที่พอมันเบลอหลังมากๆปุ๊บเนี่ยคนดูจะไม่ค่อยรู้ว่าไอ้เหี้ยข้างหลังมีอะไรวะเนื้อบ้ามันจะมีความรู้สึกนี้อยู่ซึ่งนี่ก็คือเป็น suspense ที่ดีอะถูกไหมมันก็เล่าเนี่ย suspense ได้สนุกเลยนะฮะแล้วก็จะมีซีนจำอยู่เหมือนกันนะครับตอนท้ายๆเรื่องที่เอ่อเป็นสัตว์ประหลาดพยายามจะแหกเข้าไปในปากอะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคอยู่นะพี่ว่ามันก็น่ากลัวดีนะครับหนังเรื่องนี้นะครับก็สรุปง่ายๆเลยพี่ว่านี่คือคนเล่าหนังผีที่ดีเรื่องนึงนะครับตามมาตรฐานที่ดีอีกเรื่องนึงนะฮะก่อนหน้านี้ มีหนังที่เล่าเกี่ยวกับ character นะมีการใช้ jump scare อะไรเหมือนกันซึ่งก็โอเคนะฮะนั่นก็คือเรื่อง The Black Phone นะครับส่วนเรื่อง Smile เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พี่คิดว่ามาตรฐานใช้ได้นะครับมีการเล่าตัวละครที่โอเคซีนผีซีนคน ส่วนใหญ่หลอนเลยแหละคือทุกครั้งที่ตัดมาเป็นคนยิ้มหรืออะไรเงี้ยพี่ว่ามันก็หลอนดีจริงๆมันแอบเล่นในเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรว่าแอบไปแตะความเป็น Lovecraft นิดหนึ่งเหมือนกันนะฮะมันจะมีตัวละครที่เป็นอ่าอีผู้ชายคนหนึ่งที่บ้าอยู่ในโรงพยาบาลที่มันพยายามพูดประมาณว่าพ่อกูไม่มีความหมายแม่กูไม่มีความหมายเดี๋ยวกูจะต้องตายเดี๋ยวกูจะต้องตายพรุ่งนี้กูจะตายอะไรเงี้ยเออมันก็มีความรู้สึกเหมือนความเป็น Lovecraft มีความเป็น mystery อะไรเงี้ยพอสมควรแต่เอาจริงๆแล้วไอตัว story มันไม่ได้มีเหี้ยอะไรมากเลยมันคืออีตัวนางเอกไปนู่นไปนี่แล้วเขาก็ไม่เชื่อกูไปนู่นเขาก็ไม่เชื่อกูแล้วมันก็รู้สึกมันเริ่มบ้าแต่ว่ากูไม่ได้บ้านะแล้วกูก็พยายามหาทางออกด้วยการย้อนอดีตเพื่อไปหาคนที่เคยประสบเหตุการณ์อย่างนี้บอกมันก็เข้าวนลูปประมาณเดิมนึกออกไหมครับวนลูปประมาณเนี้ยวนลูปที่แบบเราจะต้องไปหาต้นตอว่ามันคือเหี้ยอะไรแล้วก็กลับไปถึงอดีตที่เคยผ่านพ้นมาแล้วก็เล่าอะไรเงี้ยแต่ตอนจบนะพี่มองว่าถ้าตอนจบมึงจะไปเวสายแบบว่าสายแบบหนัง character piece จริงๆอ่ะพี่ว่าจบแบบตอนแรกโอเคแล้ว จริงๆมันเหมือนกับจบสองต่อนึกออกไหมตอนแรกก็คือตอนที่มันกลับไปขอโทษผัวเก่ามันนะฮะกลับไปขอโทษกลับไปขอโพยอะไรเงี้ยพี่ว่าเอาจริงอ่ะจบตรงนั้นก็ได้นะเว้ย คือถ้าเกิดมันเป็นหนังเกี่ยวกับ character ที่แบบว่ามันต้องการจะให้เรารู้สึกเห็นใจตัวละครที่มันเนี่ยมัน มันต้องเจอกับเรื่องของ mental health เรื่องของปัญหาทางด้านจิตปัญหาอะไรเงี้ยแล้วไม่มีคนคอยอยู่ข้างมันหรืออะไรแบบนั้นนะพี่ว่าก็โอเคนะเว้ยแต่เขาตบไงเขาตบด้วยการที่มันเป็นหนังผี ด้วยความที่เอ้ยจริงๆแล้วมึงไม่ได้รอดพ้นไปจากบ้านหลังนี้ผีก็ยังหลอกอยู่ผีก็ยังไม่เคยตายแล้วก็สุดท้ายก็ฆ่ากันตายแล้วมึงก็ตายไอ้นู่นก็ตายนี่ก็ตายอะไรเงี้ยมันก็กลายเป็นแบบนึกออกปะเป็นหนังผีธรรมดาอะไรงั้นอ่ะก็โอเคนะมันก็เหมาะสมกับหนังแบบนี้นะพี่ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านั้นนะนะขอให้คะแนนเลยแล้วกันนะฮะเรื่อง Smile สำหรับพี่นะครับพี่ขอให้คะแนนที่เจ็ดคะแนนนะครับ พี่ว่าหลายคนน่าจะชอบด้วยความที่มันเป็นหนังดูง่ายนะครับไม่ต้องใช้ความท้าทายในการดูอะไรมากก็คือดูให้มันสนุกก็พอแล้วอะไรอย่างนี้นะนั่นก็คือเป็นจุดมุ่งหมายของหนังเรื่องนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอขอบคุณรายชื่อทุกคนตรงนี้มากเลยนะครับที่โดเนทเข้ามานะครับขอบคุณจากใจนะครับและใครที่สนใจอยากได้คอนเทนต์เพิ่มเติมหรือว่าอยากจะมาพูดคุยอะไรงี้มีเอ่ออีโมจิแปลกๆใช้หรือหน้าตาติ๊งต้องอะไรงี้นะครับก็สมัครเข้ามาเป็นพวกบูชิดแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะครับ